สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ใส่ปุ๋ยมาอัปเดตมา บำรุงตื่นฟื้นต้นทุเรียนครับใส่ปุ๋ย กับใส่เทิงอินทรีย์เคมีนะครับ สูตรดึงยอดแน่ ทางดินแน่ ทางดินก็สิมีอินทรีย์สลับเคมีครับเคมีก็สิมีสูตรดึงยอดครับ25 7 7ครับสูตรสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่นะครับเฮาเก็บเกี่ยวไปแล้วฟื้นฟู ต้น ไปแล้ว ฟื้นฟูต้นไปแล้วรอบหนึงเดี๋ยวเดือนหนึ่งนะครับสูตรเสมอเสมอบานกันสิมาใส่สูตรดึงยอดน้ำครับพี่น้อง สูตร25 7 7ครับดึงยอดครับบำรุงต้นมีทั้งอินทรีย์ทั้งเคมีทั้งซัลเฟตครับใส่ไปครับ สมกันไปใส่ไปครับใส่เข้ากับใส่ประมาณ ปลายใบครับ ช่วงพุ่มครับปลายใบทรงพุ่มใส่รอบๆครับ นี่ละ ก็ใส่ไปครับใส่ถึงอินทรีย์เคมีครับแต่ว่าใส่คนละรอบครับ อินทรีย์ใส่ไปรอบนึงก็มีโตเคมีผสมกันเนี่ยครับซัลเฟตครับใส่ ผสมกันนิดหน่อยครับใส่ บำรุงครับ เพราะว่า เฮาใส่พลังงานมันหลายครับช่วงเอาลูกครับใบมันใส่พลังงานหลายเฮาก็ต้องฟื้นฟูให้เร็วครับ ครับ บานทางใบเฮาก็สีปกติเนี่ยครับทุก7วัน10วันแล้วแต่ครับแล้วแต่มีเวลาครับกอแก้วอะมิโนโปรตีนนะครับสีดคือเก่าครับ บ่แม่นว่าเฮาสิสีดแต่น้ำเอาหน่วยเฮาก็สีดตลอดคือเก่าครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิธีใส่ปุ๋ยครับใส่สูตรได้แน่ครับครับ นี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์ปางกูครับ อินทรีย์นี่ก็หมายความว่าเป็นอินทรีย์ชีวภาพนะพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่มันก็มีหลายอินทรีย์อยู่ครับพี่น้อง อินทรีย์เฮาก็สิเรียกมันสิมีหลายยี่ห้อหลายราคา ตัวนี้ปางกูก็ถือว่าราคา เกี่ยวกับเศรษฐกิจแบบนี้ ราคามันก็ พอซื้อมาใส่นะพี่น้องใส่เดือนละครั้งนี่210 บาทครับปางกูนี่อินทรีย์ ตัวนี้ก็ถือว่าสวนนี่ก็ใส่มา2 ปีแล้วครับ2 ปี ราคาบ่สูงแห้งครับ ก็ใส่ไปครับ ใส่สลับ ถ้าเขามีปุ๋ยคอกก็ใส่เป็นปุ๋ยคอกอะไรครับ ปุ๋ยคอก อินทรีย์ครับอินทรีย์ปุ๋ยคอกแล้วแต่ผู้ลงคนก็มัก ผู้ลงคนก็บ่มักก็ใส่ก็สีใส่คนละมาซอยครับ นี่ครับก็สิมีอีกสูตรหนึ่งครับดึงยอดครับตัวนี้ยาล่าขาดบ่ได้ครับ ปุ๋ยยาล่า ตัวนี้ดึงยอดครับสูตร25 7 7ครับ ก็แล้วแต่ ตัวนี้สูตรนี่เฉพาะสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่เลยแต่ว่าแต่ละสวนก็ใส่บ่คือกันหรอกพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยซัลเฟตนี่ครับ ตัวนี้ก็จะ เอามาผสมกับยาล่านี่นะครับ ตัวนี้25 โล ก็สิสมยาลาสองตัวนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ผสมกับว่านครับ ช่วงนี้ฟื้นฟูดินก็ใส่อินทรีย์นำ ดึงยอดนำครับ นี่ครับ แต่ว่าอินทรีย์ก็ใส่ไปก่อนครับ ไอ้ตัวยาลานี่ก็ใส่ไปทีหลังก็ได้ครับ เพราะว่าบ่ได้ผสมกัน ผสมกันแค่สองตัวนี้นะครับ 2 1 ตัวนี้ 2 ตัวนี้ 1 ครับ หว่านครับ หว่านรอบทรงพุ่มครับ ปลายใบนะครับ พี่น้อง หว่านแล้วก็สิให้ปุ๋ย โอ้ หว่านแล้วก็สิหดน้ำครับ ปีมื้อนี้ครับ หว่านแล้วก็สิหดน้ำ ตัวนี้มันสิมีสูตรดึงยอดนำครับ บำรุงต้น ฟื้นฟูต้น ปุ๋ยซัลเฟตนี่มันสิดีอย่างหนึ่ง มันเฮ็ดให้ใบเขียวเข้มครับ หลายๆ อย่างครับ เป็นอาหารเสริม ทางใบก็สีดคือเก่าครับ บ่แม่นว่าใส่ปุ๋ยแล้วก็ทางใบบ่ได้ใส่ ก็ใส่คือเก่าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิลงไปใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ ปุ๋ยยาล่ามีล่า สูตรดึงยอดครับพี่น้อง สูตรนี้เฉพาะสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ แต่ละสวนก็บ่คือกันนี่ มีล่า ยาล่า มีล่า แล้วก็นี่ซัลเฟตครับ นี่ครับ ซัลเฟต ตัวนี้ 25 โลครับ 25 โลนี่เพิ่นว่า ตัวนี้ทุเรียนมัน 40 ต้น 40 กว่าต้นนะครับ เพิ่นว่าต้นหนึ่งใส่เคิ่งโลมันก็สิได้ 40 ต้น 50 ต้นครับ กลับมาผสมกันนี่ครับ นี่ผสมกันสิเป็นแบบนี้ครับ ผสมกับยาล่ามีล่าครับ ตัวนั้นสองส่วน ตัวนี้ส่วนหนึ่งก็คนใส่กันครับ ผสมแล้วก็คนใส่กันครับ ตักสองหนึ่งแล้วก็มาคน คนใส่กันครับ แล้วก็หว่านครับ บ่ได้หว่านหลายแล้วตัวนี้ครับ ดึงยอดครับ เพราะว่าบ่ได้สมกับอินทรีย์เลยครับ อินทรีย์ใส่ต่างหากครับ เพราะว่าอินทรีย์มันส่วนหลายกว่า ก็ให้ลูกสาวใส่ให้ครับ ใส่ในสวนตัวนี้ก็สิไปหว่านทีหลังครับนี่ครับ หว่านบ่หลายแล้วครับตัวนี้ครับ นี่แหละครับ สูตรดึงยอดครับ ดึงยอด เดี๋ยวต่อไปก็จัง เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งครับพี่น้อง ผลงาน อยู่นี่ใส่เป็นเคมีนี่ก็ขาดบ่ได้ก็คือยาล่านี่ครับพี่น้อง ตั้งแต่เอาหมากเอาผลนะครับ ปุ๋ยซัลเฟตนี่กำลังสิใส่เป็นเทื่อแรกนี่นะครับ ปุ๋ยซัลเฟต สำหรับปุ๋ยซัลเฟต ลองเบิ่งครับ มีหลายหลายอย่างครับ ปุ๋ยคู่มื้อนี่ครับ แต่ว่าอินทรีย์เฮาก็ขาดบ่ได้ ปรับปรุงดิน ฟื้นฟูดินนี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากใส่ปุ๋ยอินทรีย์กับเคมีแล้วครับ สูตรดึงยอดแน่ อินทรีย์ปรับปรุงดินแน่ครับ ซัลเฟตแน่ครับ ก็สิมาหดน้ำนี่ครับ นี่เปิดน้ำหดจังซี่นะครับ เป็นสปริงเกอร์ ประมาณ 10 นาทีครับ เพราะว่าดินเก่ามันซุ่มอยู่แล้วครับ ฝนตก แต่ว่าที่หดบ่เป็นหยังเลยครับ ที่หดก็ย้อนว่าเฮาใส่ปุ๋ย ให้มันละลายเร็วครับ ให้มันละลายเร็ว บ่ให้มันระเหยไปนำอากาศครับ ถ้ามันละลายลงดินเร็วมันก็สิดีครับ เกิดฝนตกใหญ่มาชำระล้างไปเร็วครับ ตัวนี้เฮาหด 10 นาที อันฮอดตอนเย็นตอนแลงมันก็ละลายแล้วครับ ปุ๋ยตัวนี้ละลายไวครับ ยาล่านี่ครับ นี่ครับ หดประมาณ 10 นาทีครับ เป็นสปริงเกอร์หด บ่ได้หดโดนนะครับ 10 นาทีก็พอครับ นี่ ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็หดครับ นี่ ตัวใส่ไปแล้วนี่ หดไปแล้วนี่ก็เริ่มละลายแล้วครับ แนมสิบ่เห็นแล้ว นี่ครับ มันละลายเร็วครับ ตัวนี้ ยาล่า มีล่านี่ครับ ใส่ประจำครับพี่น้อง มันก็สูตรแต่ละสวนก็บ่คือกันนะครับ ตัวนี้ก็สวนสูตรซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ใส่ตัวนี้แหละครับ จากประสบการณ์ที่เฮ็ดที่ผ่านๆ มานี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าปางกูก็ใส่ครับ หลายสูตรอยู่ครับ อินทรีย์ เคมีครับ ตาสิงโตก็ใส่ แต่ว่าก็แบ่งใส่เป็นต้นไปอยู่ครับ พันธุ์ไอ้พวกปุ๋ยอินทรีย์เคมีมันก็มีหลายสูตรครับ มันก็แล้วแต่สวนแต่ละสวนนะครับ ครับ เจาะจงใส่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่สูตรครับ ใส่บ่คือกันแต่ละสวนครับ แต่ละสวนแต่ละสูตรนะพี่น้องครับ สวนของเกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาใส่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็หดนี่แหละครับ หดน้ำให้พี่น้องเบิ่งครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปส่ำนี่แหละครับ มื้อนี้มาใส่ปุ๋ย มื้อแลงก็สิพ่นกันแมลงล้างต้นครับพี่น้อง ฟื้นฟูต้นล้างต้น เขาเอิ้นว่าสูตรล้างต้นนะครับ มันก็สิมีสูตรล้างต้นอยู่ ตามเพิ่นขายทั่วไป สำหรับทุเรียนเขาเอาหมากเอาผลแล้ว ฟื้นฟูแล้วก็ล้างต้นนะครับ ล้างต้นมันก็สิมีกันเชื้อรากันอิหยังเนี่ยครับ หลายๆ อย่างครับ กันแมลงเนี่ยครับ ล้างต้นครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปส่ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ